แบบนี้นะครับ ตัวแพงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นเบี้ยวาแบบคู่นะครับ รับซื้ออยู่คู่ละ 2,000 บาท สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปนัดรับเหรียญนิดหน่อยแถวอำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ
เหรียญชวาตระกูลยาซีน หรือว่าเหรียญเบี้ยวานะครับ โดยทั่วๆ ไปจะมีอยู่ทั้งหมด 4-5 เนื้อนะครับ เนื้อที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อดีบุกนะครับ หรือว่าเนื้อตะกั่วดำนะครับ หน้าตาก็จะออกดำๆ แบบนี้นะครับ เนื้อที่สองก็จะเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ เนื้อนิกเกิลหรือว่าเหรียญเนื้อโลหะผสมนั่นเองนะครับ จะออกขาวๆ อย่างนี้ อย่าไปสลับกับเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวจะมีบอกให้นะครับ เนื้อที่สามก็จะเป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าออกเหลืองๆ นะฮะ ทองเหลืองก็จะออกเหลืองๆ นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เราเจอทั่วๆ ไปนะครับ จะเจอเยอะที่สุดนะครับ ของผมก็มีเกือบ 100 เหรียญนะครับ ยังหาง่ายอยู่นะครับ เนื้อที่สี่ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จะออกขาวๆ ถ้ามันเก็บไว้นานๆ เก็บไว้ดี ก็จะออกเหลืองๆ ดำๆ อย่างนี้นะฮะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันเสน่ห์ดีฮะ พยายามอย่าขัดอย่าล้าง เดี๋ยวราคาตกนะครับ เนื้อที่สี่ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ อย่าไปสลับกับพวกเนื้อนิกเกิลนะครับ เนี่ย เหรียญขวานิกเกิล เหรียญซ้ายเป็นเนื้อเงินนะครับ สองเหรียญนี้ราคาต่างกันลิบลิ่วเลยนะครับ ส่วนวิธีการดูอะไรยังไง เดี๋ยวมีบอกใน EP อื่นนะครับ เนื้อที่ห้าก็จะเป็นเนื้อชินนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นมานะครับ เนื้อชิน เนื้อชินหายากหน่อยนะครับ วันนี้นัดรับเบี้ยวาทั้งหมดเจ็ดเหรียญด้วยกันนะครับ แถวปั๊ม ปตท. อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ ซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเบี้ยวาแบบนี้นะครับ ตัวแพงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นเบี้ยวาแบบคู่นะครับ รับซื้ออยู่คู่ละ 2,000 บาทนะครับ แต่ว่าถ้า มีเฉพาะเหรียญตัวเมียแบบนี้เหรียญละ500นะครับแต่ว่าถ้าเฉพาะตัวผู้แบบนี้ประมาณ 1,500 บาทนะครับทำไมราคาต่างกันนะครับก็เพราะว่าแบบคู่จะหายากกว่าราคาก็เลยแพงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยราคาหลักร้อยเองนะครับขอฝากอย่างเดียวนะครับถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับทั้งหมด7เหรียญด้วยกันนะครับซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้เนี่ยมีชื่อว่าเหรียญพวกชวายาซีนะครับตัวแพงก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่าเบี้ยวาหรือว่าเหรียญชวานะครับจากอินโดนีเซียนั่นเองนะครับอันนี้เป็นงานเก่าแท้เลยนะครับถ้ามีแบบนี้ผมยินดีรับซื้ออยู่คู่ละนะครับ 2,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเฉพาะตัวเมียนี่ก็คือเหรียญละ500นะครับแต่ถ้าเป็นตัวผู้อย่างเดียวก็ 1,500 นะครับก็เริ่มต้นที่ 2,000 บาทนะครับก็คือตามสภาพนะฮะทำไมราคาต่างกันนะครับ500กับ 1,500 เพราะว่าตัวเมียเนี่ยจะหาง่ายกว่าตัวผู้ครับตัวผู้หายากกว่าส่วนใหญ่จะเจอตัวเมียอย่างเดียวตัวเมียก็คือจะมีรูแบบนี้ตัวผู้นี่ก็คือจะมีเดือยแบบนี้นะครับสองเหรียญนี้สามารถประกบกันได้นะครับนี่นะฮะเห็นไหมฮะประกบกันแบบนี้นะครับส่วนเหรียญอื่นๆนี่ราคาไม่ได้แพงนะครับราคาแค่หลักร้อยไม่ได้แพงมากนะครับอย่างเช่นถ้าแบบนี้ยาซีนอาจจะเจอเยอะหน่อยนะครับยาซีนแพงไหมครับยาซีนก็ราคาแค่หลักร้อยเองครับเพราะว่าหาง่ายครับตัวแพงก็คือแบบคู่แบบนี้นะฮะคู่ละ 2,000 บาทเป็นต้นไปนะครับมีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นเลยนะครับแต่ฝากอย่างเดียวนะครับถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกาศสินค้านะครับเดี๋ยวนี้ในมิจฉาชีพเยอะฮะเขาอาจจะตีราคาเหรียญพวกนี้ราคาหลักแสนเพื่ออะไรครับเพื่อหลอกให้โอนค่าใบรับรองค่าใบประกาศสินค้าหรือว่าค่าใบรับรองจากสมาคมอะไรของเขาเนี่ยนะฮะเพื่ออะไรครับเขาตีราคาแพงๆเพื่อหลอกให้เราโอนค่าใช้จ่ายเมื่อกี้ให้เขาพอเราโอนเสร็จปุ๊บเนี่ยโดนทันทีเลยครับเขาบล็อกเราทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเช็คเครดิตให้ดีๆด้วยนะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่นเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ
ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น EP EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญedward นะครับ edward เนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก 27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้า carlolus อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่น carlolus 3 carlolus 4 พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ 20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร.7นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะจะมีอยู่ 2 ราคาก็คือ 25 และ 50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะเป็นช้างเหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร.5นะครับร.5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดูช้างในพานของร.5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4ร.4จะคล้ายๆกับร.5เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ20 บาท 3 รอบของร.9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ